สวัสดีครับ เราอยู่ในเกมซูเปอร์ไซย่านะครับ มาเล่นกับน้องนะครับ จอมันบูเลยพี่ เฮ้ยจอมันบู โหด จอมันบูโหดแน่นอน ถ้าพี่จับจอมันบูตอนผม ตูมเป๊ะเพราะถ้าไม่ตายมันโหด
มาดีตามอยู่ พ่อเลย พ่อของมึงเนาะ ไม่อยู่ที่นั่นก็
มันโกรธมั่วโกรธโคตรแรงเลยจอยผม
ไม่กดม่วงนี่หว่า
โกรธโคตรแรงเลยจอยเขาก็พังสิ ถ้าไม่ตายเลย จับขาแล้วก็พุ่งชนน่ะ
ออกมาแล้ว
เออ ตูมตูม ตูมชาร์จถึงสาม ยัง
หยุดไปดี
ตูม
ไปสี่สามไม่ตาย
เอาเลยพุ่งเลยพุ่งเลย พุ่งเลยพุ่งเลย พุ่งเลย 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 ไม่พุ่งล่ะ นี่อ่ะถ้าพุ่ง โหด
งงง
ตูมเอาอีก เอาอีกเลย ตูม ตูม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  ตูม จอม ไหนซิวเอาอีกเลย ตูม เฮ้ยกดมั่วนี่หว่า เอ้ยเอาไปเลยกดมั่วไปเลยจนพังเลย ตูมซิวอีก ซิวอีกซิวอีก งงเป็นไก่ตาแตก เอาอีกเลยอย่าอ่อนให้มันเหมือนกับมันทำผม ตูม ของมั่วของกู เดี๋ยวจอยกูก็พัง เก็บตังค์ซื้อใหม่ เอาอีกเลย มัน เอาเลย มันกับมันเคยทำผมชนะผม เอาอีก
มันก็โหดแล้วเขาทำมาจริง
เอาเลย
ไม่รู้ทำไมแบบนี้
หัวร้อนเห็นไหมมันร้องไห้แล้ว เฮ้ยตุ๊ด เอาเลย
ไม่ใช่ท่านี้ ซิวเหรอได้ข่าวว่าซิว
ออนกิมจี
ถามว่าเดียว ย่อนี่หว่า แค่หอนจังวะอยู่
โอ้เลยพุ่งเลย พุ่งเลย
ไม่มีใครว่า
โอม
ใช่ ตามไปเลย ว่า
โอม
คือถ้ามันมีทำก็ได้
โอม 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 เออ
คือไม่หอนว่ะ
เป็นซิลเป็นอะไรไป โอม
คือมัน
เออซิลมันถึก โอ้ โอ้ โอม โอม
ไม่รู้ได้
โอม
เพื่อ
จอมมันโอ้ โห มันร้องแล้วมันหัวร้อน เออ พอแล้ว ปิดจอย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ